อย่างวันนี้ก็ลมอะไรก็ไม่รู้พัด อินางแก๊ป สั่งของไป สั่งตรงให้มาส่งตรงนี้ แก๊ปก็มั่นมาก ไม่โทรมาหาฉันด้วยวางไว้เลย แล้วก็ ออกไปเลย ฉันก็รอไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ว่าทำไมไม่มาสักทีวะเออ ปรากฏว่าเขาไปวางไว้อีกที่หนึ่งไปวางหน้าสถานทูตคิดว่าฉันเป็นท่านทูตมั้งกูกินข้าว ฉันก็งงฉันก็เลยว่าฉันก็พิมพ์ไปบอกพี่แก๊ปว่า พี่งั้นพี่เอาไปกินเลย ไม่กินแล้ว ฉันก็เลย พิมพ์มาบอกเธอว่าซื้อ เค เอฟ ซี ให้ฉันหน่อยกรุบกรุบกริบกริบให้ฉันกิน
อ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้
ใช่ยังไม่พอ มานี่อีก พวกเธอนัดกันยังไงก็ไม่รู้ ฉันได้ไปลงเซ็นทรัลพระรามสามนี่เทอร์มินอลพระรามสาม
อ๋อ
นี่วันนี้มันวันอะไร แต่ว่าวันอะไร
อ๋อนี่ไปทัวร์เซ็นทรัลพระรามสามมาเหรอ
ถูกไม่มีอะไรลงตัวเลยวันนี้สักอย่างหนึ่ง หวังว่าพวกเธอจะไม่ใช่ลำดับถัดไป
อุตส่าห์เลือกให้มาตอนบ่ายอารมณ์จะได้ดี
boost mood ฉันหน่อย ตั้งแต่เช้าแล้วข้าวฉันก็ไม่ได้กิน นั่งรถก็วนรอบกรุงเทพอยู่นั่นแหละ